ต้องรีบพูดเพราะ YouTube ให้เวลากูแค่1นาทีในการทำ shorts โอเค คราวนี้เนี่ยเวลาเราอยู่วงการวิทยาศาสตร์สิ่งสำคัญเลยมันต้องมีการทดลองถูกไหมทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเหมือนกันเลย คือมึงจะคิดมายังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่มีการทดลองมารองรับมึงเจ๊งกูบอกเลย คราวนี้การทดลองหนึ่งคือการทดลองเรื่องของมิวออน มิวออนเนี่ยเป็นอนุภาคที่ไม่เสถียรนะ มีอายุอยู่แค่ประมาณ 2.2 microsecond microsecond เท่านั้น คราวนี้มิวออนเกิดได้ยังไง เวลาเรามีโลกถูกไหมมีชั้นบรรยากาศ มันจะมี cosmic ray เป็นโฟตอนพลังงานสูงลงมาชน พอชนเสร็จปุ๊บอ่ะก็เกิดมิวออน มิวออนก็ลงที่พื้น คราวนี้ถ้าใช้ไอ้คิดแบบเดิมๆเนี่ย v เท่ากับ s ส่วน t เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาประมาณ 20ถึง30 microsecond ในการถึงพื้น ดังนั้นมันไม่ถึงแน่นอน เพราะอายุมันอยู่แค่ 2.2 microsecond แต่คราวนี้เราสามารถค้นพบมิวออนที่ผิวโลกได้เพราะอะไร เพราะเวลาถ้าเราใช้ time dilation ในการคำนวณของไอน์สไตน์เนี่ยมิวออนจะมีอายุกลายเป็นประมาณ 11 microsecond ซึ่งโอเคแหละ มันอาจจะไม่ถึง 20 microsecond แต่ว่าไอ้ 11 microsecond ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นค่าเฉลี่ย ดังนั้นมันก็มีโอกาสมากพอที่จะทำให้เราเจอมิวออนที่ผิวโลก ไอ้เหี้ย มันไม่ทันแล้วแหละ1นาทีนะไอ้เหี้ย เรื่องขนาดนี้มึงให้กูเล่าใน1นาที มึงจะให้กูทำยังไง YouTube กูถามจริงๆ ไอ้เหี้ย เออ นะ ยังไงใครดูก็ฝากกดติดตามกดอะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณมากเลย ใน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ก็เข้าไปกดติดตามไปดูรูปเหี้ยอะไรจังไรก็ไปดูได้นะไป